Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย Channel เลขเด็ดงวดนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัดรวม สาม สำนักดัง เลขชนสนั่นโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดงวดนี้ ครั้งนี้เรารวบรวมเลขเด็ดจาก สาม สำนักดัง เจ๊นุกบารมีมหาเฮง เจ๊ฟองเบียร์ แม่น้ำหนึ่ง ซึ่งได้ทยอยปล่อยออกมากันครบแล้ว โดยครั้งนี้ขอบอกว่ามีเลขชนกันอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดของทั้งสามเจ้าแม่ดังนี้ ถือว่าเป็นที่รอคอยของนักเสี่ยงโชค เพราะดีกรีความแม่นมีให้เห็นมาเรื่อยๆ เข้าเป้าติดต่อกันหลายงวดติด ครั้งนี้ต้องมาดูกันว่าเลขเด็ดจากเจ้าแม่ดังคนไหนจะพาปังอีกครั้ง เริ่มกันที่เจ้าแม่สุดแซ่บอย่างแม่น้ำหนึ่ง ที่ปล่อยเลขเด็ดออกมาให้ก่อนใคร ซึ่งจากงวดล่าสุดก็เข้าเป๊ะๆจากเลข สามสอง โดยครั้งนี้ปล่อยเลขจากไปสำนักพาปัง มาให้ลุ้นกันก่อน โดยงวดนี้มีเลขวิ่งรูด ศูนย์ เจ็ด ฟัน ศูนย์ เลขสองตัวมีเลข ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เลขสามตัวมีเลข ศูนย์ เจ็ด สาม มาต่อกันที่เจ้าแม่คนดังอย่างเจ๊นุกบารมีมหาเฮง ที่เคยทำสถิติเลขเข้าเป้าแล้วสามงวดติด ซึ่งเคยให้เลขสามตัวตรงมาแล้วนะคะ ครั้งนี้จะพาข้อหวยกลับมาปังได้อีกหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันค่ะ โดยเลขเด็ดครั้งนี้ได้มีเลขที่ชนกับแม่น้ำหนึ่งอีกครั้ง คือเลข เจ็ดสาม โดยมีเลขดังนี้ เลขสองตัวมีหมายเลข หกสอง หกสี่ หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง เลขสามตัวมีหมายเลข สามแปดสอง มาถึงเจ้าแม่ใบ้หวยสำนักดังอย่างเจ๊ฟองเบียร์ ที่ยังคงมีสถิติเลขเข้าเป้าอย่างต่อเนื่อง ยาวมาหลายงวดแล้ว และครั้งนี้ต้องพาปังอีกแน่ โดยมีเลขดังนี้ เด่น ห้า เลขสองตัวมีหมายเลข ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เม็ดเดียวหมายเลข ห้าแปด เจ็ดห้าแปด นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดอีกหลายสำนักดัง ที่มีดีกรีความแม่นไม่แพ้กัน ทั้งเฮียตีคนรักหวย ไก่เจ้าพายุ แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา แม่ปุ้มตัวเลขมหาเสน่ห์ ลูกแก้วพาปัง หากท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีเลขในดวงใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ก่อนที่เลขจะอั้นหรือจะหาเลขที่ชอบไม่ได้ งานนี้ใครจะดวงดีดวงเฮงคงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย Channel และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.